يا حبيبي ما أحلى إلى قلبي وقت وإف لبت أعرف أنك نور حياتي. من أول ليلة شفتك يا أنت حس قلبي بقى.
นะกำลังดูในสิ่งซึ่งที่ คนรุ่นเราเนี่ยไม่ไม่พบแล้ว นั้น
ครับ
ดังนั้น ท่านผู้พิพากษาแล้วก็ท่านอิหม่ามทวีอิหม่ามสุธีเนี่ย ได้เก็บ นะผมเคยพูดว่า พื้นที่ตรงบางลำพูเนี่ย มันเป็นพื้นที่ในเขตพระราชฐานสมัยก่อน เป็นเขตพระราชฐาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มัสยิด บางลำพูเนี่ยนะครับจะเป็นมัสยิดที่อยู่ในเขตพระราชฐานด้วย อ่าเป็นจักรพงศ์มัสยิดจักรพงศ์
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้มาดูเหมือนเหมือนอย่างกับเข้าไปดูของในวังนั่นแหละ <laughs> เออ
อัลฮัมดุ
พี่น้อยครับ
ไม่เรา
ลิลละห์
ลองสังเกตดูสิครับเนี่ย
พี่น้อยแนะนำหน่อยครับ
นะ
เป็นของโบราณอะไรนะคะ
แนะนำเลยครับแนะนำเลยครับ
อ๋อก็อันนี้เป็นตะเกียงค่ะก็
เก็บแล้วเขาเรียกว่าตะเกียงพายุ
ของ ค่ะตะเกียงเจ้าพ
สมัยผมยังเห็นอยู่
อ่า
สมัยผมยังเห็นอยู่ก็จะมีไส้
ค่ะ
นะก็จะมีไส้ขาวๆ
อ่า
แล้วเขาใช้สูบเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่
สมัยผมยังยังพอพอได้เห็นนะครับ
เตียงชื่ออะไรคะ
อ่า
แต่แต่
เกียงพายุ
ตะเกียงเจ้าพายุเขามีคำว่าใช่ไหมคะ
เจ้าพายุ อ่า อ่า
อันนั้นก็เป็นโถ ก็คือสมัยก่อนเหมือนกันที่บ้านพ่อแม่มีถ้าใบใหญ่นั่นน่ะตอนเด็กๆเขาเห็นเวลาเวลาพี่ๆเขาแต่งงานอ่ะเขาจะเอาทองหยอดใส่เข้าไปแล้วก็อบควันเทียนโถใหญ่ๆนะคะ
อ่า อ่า
จะมุดไปใต้เตียงแล้วไปแอบทาน
โอ้โห
เพราะว่าเขาจะเอาใส่ไว้ใต้เตียงสมัยก่อนเตียงโบราณมันสูงอ่ะ
แอบแอบ
อ่าอ่า
อ่าแล้วเขาเขาทำทองหยอด
อบเทียนอบเทียน
แล้วอบควันเทียนแล้วก็ใส่หม้อเขียวๆเนี่ย
เขาไปไว้ใต้เตียง
อ๋อครับ
ก็เอาซ่อนไว้ว่าจะละไว้เลี้ยงแขก
เชิญค่ะ
ต่อเลยครับพี่น้อย
อะไรเงี้ย
เชิญค่ะ
ต่อพูดต่อไปเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเตารีดนะคะสมัยก่อนใช้รีดด้วยเตาถ่าน
อ่า
ไม่ทราบเกิดทันไหมนะคะ
ผมผมทัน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 
อ่าใช้ใช้ใช้ถ่านรีดผ้าแต่บางคน
อ่า
ทันสมัยมากคือผม เอาเอาเตารีดมามาไถผมอ่ะ
อ๋อ
มีคนทำนะแต่ไม่อยากเล่า <laughs> คือว่าไม่มีไดร์เป่าผมสมัยก่อน
อ๋อ <laughs> อ่า อ่า
ไม่รู้เขาทำได้ยังไงเขาเอา
ไม่ คนที่ท่านว่าผมเห็นร่องรอยอยู่เลย <laughs> ยังเห็นร่องรอยอยู่เลย
เนี่ยเราก็เอาเตารีดเขาเล่าเองนะเขาบอกเขาสมัยก่อนไม่มีไดร์ไม่มีอะไรเขาเอาเอามือเราบอกงงงเขาเอาเตารีดนะทำ
ดึงผมเล่าเตารีดไป
แบบเหมือนเซ็ตผมอ่ะ
เซ็ตผม
เซ็ตผม
เชิญด้านบนเลยนะคะ
<laughs> ครับครับครับคือเตารีดเนี่ยไม่ไม่
ต่อได้เลยครับ
ไม่ไม่ต้องกดมากเลยเพราะมันหนักอยู่แล้ว
เอา อ่าใช่ใช่
เพราะมันหนักอยู่แล้วเนี่ยเตารีด
กระเบื้องถาดกระเบื้อง
โอเค
สมัยโบราณก็เอาเนี่ยใส่ขนมหวานใส่
อันนี้มันโบราณมากกว่าตาไก่อีกนะ
ค่ะใช่
มากกว่าตาไก่อีกนะครับ
ค่ะ
อันนี้รุ่นเหมือนรัชกาลที่สองที่หนึ่งเลย
เป็นถาดกระเบื้อง
อ่าใช่
ถาดกระเบื้องอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เก่ามากเเขาเรียกอะไรอะเตาโตกระตัก
ตกใช่อ่าอ่า
เวลาลูกคน
ใส่อาหารเหมือนกันค่ะ
ไม่แต่ที่บ้านเวลาโกนผมไฟเขาก็เอาไอ้
อ๋อเอานั่นวาง
ของใส่โกนผมไฟใส่ในนี้
อืม นี่สมัยก่อนก่อนที่ คนไปมักกะจะเอาไอ้
ไอ้ไอ้
อ่า
เครื่องอ๋อที่เป็น
ที่
เอาที่ตัดพ้องไฟมาเนี่ยก็ใช้อันนี้ก่อน
ถาด อ๋ออันนี้จะใช้นี่แล้วจะ
ใช้อันนี้ก่อนอ่า
ตอนนี้อุปกรณ์ไม่ได้เอาใส่ไว้
โอ้โห
อันนี้มีดาบ
โอ้โห
พวกญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
อ่า
ค่ะก็อันนี้มีดดาบ มีดดาบอันนี้อิหมัมเขาสะสม
อืม
ค่ะเป็นมีดดาบสะสม อันนี้เครื่องคิดเลข
الحنان في ليالي الحب يا زين الكون يا نور القلب يا روح الإيمان. أنا بنسى نفسي في ليالي الساعات سوا نحن في الحب ده الحب في ليالي الفرح نسبح تسبيح يا حبيبي يا روحي في قلبي يا رب.
มีดพับ
รุ่นนี้ยังยังพอมีเห็น
อย่างนี้มาเยอรมันเนี่ย
อ่ะอันนี้อันนี้ซื้อวิกตอรินะสวิสสวิส
ค่ะนี่
สวิสนะอ่าสวิสนะ
อันนี้วิกตอริน็อก
นี่อันนี้สวิตนะคะสีแดงอะค่ะ
อ่า
อ่า
เนี่ยเนี่ย นอกนั้น อิหมัมเขาก็สะสม
อ๋อ
มีดอะไรหั่นเช่นหมากอะไรอย่างงี้กันเนี่ยมีดคว้าน
อ่าน่าใช่
มีดคว้านผลไม้ แหลมๆอะค่ะ
ใช่
คนโบราณจะใช้คว้านผลไม้
เก็บตั้งแต่ปีไหน
อืม
เออของแกเก็บของแกไปเรื่อยๆก็ไม่ทราบว่า
โอ้โห
โถโถข้างบนโถข้างบนเขาใช่เหรอโถข้างบนเป็นอะไรก็ไม่รู้หนูไม่แน่
นั่น ใช่ใช่ ก็มีแบบใส่กาใส่อะไร
มีแยกไหมคะเนี่ยว่าอันไหนของท่านอิหมัมไหนของ
อ๋อรวมรวม
รวมรวม
เพราะว่าพ่อแม่ตัวเอง ย้ายบ้านก็เอามาไว้ตู้เตอร์ตู้ก็เอามาจากบางลำพูพี่อยู่นี่ไง และดำเนินอ่ะ
เอา
แล้วขนตู้มาอะไรมาไว้ที่บางลำพูบางลำพูก็คน
อ๋อ
ที่ก็แคบนะของเต็มลูกบอกไม่มีที่จะเดินเลยของคุณพ่อคุณพ่อเขาเอาของตั้งพื้นอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
รายงานตัวก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
นี่พี่สาวนะ
ค่ะค่ะ
อืมสวยค่ะวันนี้เจ้าภาพสวยมาก
ค่ะ
นี่มาครึ่งแป้ง
เอามาเครื่องแป้ง ไม่ได้ไปขัดเขิดไม่มียกมาแล้วก็ตั้ง
อ๋อ
ยังยังไม่ได้ทำสีค่ะ
จาก
ไม่ไม่ต้องทำอันเนี้ยไม่ต้องทำอ่า
แบบธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
เนี่ยเก่าทั้งนั้นแหละค่ะ
โอ้นี่มันต้องเก่าอยู่แล้วอันเนี้ย อ่า
อันนี้สมัยก่อนนั่ง
อันนี้
บุพเพสันนิวาสเลยครับเนี่ย
ฮะ
โอ้โห แม้กระทั่งกระจกเนี่ยเนี่ย
มี มีที่บางลำพูเป็นตู้ย้ายใหญ่เอามาไม่ได้ลูก
นี่ยังใช้ได้นะยัง
ใช่ได้
ใช้ได้นะ
ค่ะ
อันนี้คันชง
ยังใช้ได้แล้วก็
ค่ะ
กระจก
ใส่แล้วหล่อเออส่องแล้วหล่อกว่าเดิม
อ่ะ รอไม่เสร็จ <laughs>
เอาไว้อย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนกระจกนะ
ไม่ต้องเปลี่ยนกระจกกระจกของเขา
ไม่เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ครับ
กระจกเขายังใช้ได้เลยไม่หลอกด้วย นะหลอกยังไงก็หลอกอย่างนั้น
ตุรกีอะครับ
<laughs>
ไม่ตัดใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ไม่
ฮะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ตัดนะ
ไม่ตัด
ไม่
เอาเข้านะ
อ่า
อันนี้ไว้ทำอะไรไม่ทราบอ่ะแต่เห็นมาตอนมาอยู่บ้านอิหมัมก็
รูปใครครับ
เห็นซักไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเหมือนจากตุรกีอ่ะ
อ่า
อืม
อยู่ที่
มันเหมือน
อ๋อมีอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
บ้าน มาจากอิหมัมของบ้านอิหมัมเลยไม่ทราบว่า
อ่า อ่าเหมือนกับตุรกี อืม
ค่ะ
นี่นาฬิกาเนี่ยหายากแล้วนาฬิกาเนี่ย
ในการ
นาฬิกาเนี่ยเห็นใน
อันนี้มันใช้ไขลานนะนะ น้ำ
ลานไขลาน
ไขลานเนี่ย
ที่บ้านมีอยู่ชุดหนึ่งนะแต่ใหญ่กว่านี้มัน
แบบโบราณ
ตู้ใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี่ยเหมือนนี่เลยแต่ใหญ่
อ๋อ อันใหญ่
ไป
โอ้ยมันคล้ายสิคือ
เดี๋ยววันหลังไปบ้าน
ที่บ้านนะต้องมีเยอะแยะ
ไขลานนี่มัน มันอยู่นานไปมันก็ไม่แฉะข้างใน
ใช่ใช่
ใช่ไม่แฉะข้างใน
ไม่เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ถ่านนะ
ค่ะ
อ่าอ่า
บอกว่า
อืมแน่ใจเหรอที่พูดน่ะ
มันเหมือนมันเหมือนอังกฤษเลยว่า
อันนี้ไปซื้อรู้สึกไปฮ่องกงตอนแต่งงาน
โอ้
เอ้ยไม่ใช่นั่นแหละ
อังกฤษอังกฤษว่าครับนี่แบบ
เออไม่เนี่ยเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ซื้อมา
ได้ครับ พูดถ้าพูดมีงานสอบเนี่ย
ได้ วันหลังไป ไปทางรู้สึก
อันนี้มันเหมือน
เวียดนามเนี่ย
จำลองเนี่ยเนี่ยกันเวียดนาม
มีของเวียดนามและของจีนนะ
อ่า
อืม อันนี้ยัง อันนี้มันคือ
ก็
อ่านนั่งข้างหน้า
อ่า พวกเราก็มาเปลี่ยนเนี่ยมันมียังยังใช้
มันของ
อ่า
ตั้งแต่ตั้งเดิมมั้งผมว่าไง
ตั้งเดิมดั้งเดิมเลยเนี่ย
เออ
ตอนเอา
ได้มาจากไหนไป
มาจากตอนมา
ไปประชุมเวียดนาม
ไม่ตอนนี้ขนมาจากบางลำพูมันเป็นชิ้นส่วนเลยนะหลุด
เหรอ
เนี่ยไปซ่อมมา
เหรอ
คือขนของเนี่ยมีของทั้งแตกทั้ง หลายอย่าง
แล้วตัวเองลงทะเบียนไว้หมดแต่ละตู้
อ่าใช่
เบอร์สองอะไร
เออ แล้วว่ามีอะไรมั่งอะไรนี่
แม้นี่แค่
นี่ความสวยงามนี่
ก็ก็ ค่อย
อันนี้อันนี้
สวยงาม
ค่อยค่อยๆทำไปทีละนิด
เอ่อ
อันนี้
ให้ให้
อันนี้
สวยงาม
ให้ลูก
จากต่างประเทศ
ไปต่างประเทศแล้วซื้อเป็น
ไปต่างประเทศแล้วก็ซื้อติดมือแต่
ใช่
ซื้อที่
อันนี้อันนี้ของของพ่อแม่เลยล่ะ
โบราณ ใช่เนี่ย
อ่า
พ่อแม่อิหมัมพ่อแม่ตัวเอง
อืม
หน้าหน้ามะกระจก
โอ้ใช่ใช่
สมัยก่อนหน้ามะกระจก
โต๊ะเครื่องแป้ง
โต๊ะเครื่องแป้งใช่ใช่
เจ้าเครื่องแป้ง
ใส่ใส่ใส่แป้งใส่
เขาใส่แป้งใส่อะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
ใส่อะไรใช่ใช่อันนี้จะเป็นหน้ามะกระจกเลย
อ่า
อันนี้ยังเล่นได้อยู่ไหมครับ
เออได้อยู่แต่ว่า
แต่สิ่งที่ยังไม่เห็นเลยอะไรรู้ไหม
จ้ะ
คือสิ่งที่เขาใส่เพชรอ่ะ
อ่า
ของโรงเรียนของโครงการของ
อ่า ใช่ไหมคือมันจะมีมันจะมีที่หน้ากระจกอ่ะ
พี่น้อยอย่างงครับพี่น้อยอย่างงครับ
เป็นไงคะ
เขา คือเขาเขาใส่เป็นกล่องแล้วก็ใส่เพชรใส่เครื่องใส่ใส่แหวนใส่อะไรต่ออะไร
อ๋อ
พวกเครื่องแต่ง
สำหรับ
ตอนนี้ถ้ามีแล้วอาจารย์จะรู้เหรอว่ามีหรือไม่มี
ตัวใช่ไหม
ผม
อาจารย์บอกยังไม่เห็น
ผมยังไม่เห็นแต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่มี
เออใช่ใช่ใช่
ผมบอกว่าไม่เห็น
ผมยังไม่เห็นเลย
เครื่องแต่งตัวใช่ไหม
ยังไม่เห็น
พวกเครื่องแต่งตัว
กล่องสำหรับใส่
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่
ใช่
ใส่เครื่องเพชรใส่แหวนใส่ในสร้อยอะไรพวกนี้
ใช่ เออ
อ่าอ่า
ไม่ไม่สมัยก่อนที่บ้านอ่ะเห็นเกิดมาเห็นเป็นหีบที่เป็นเหล็กสีเขียวอันไม่ใหญ่อ่ะ
เพราะว่าป้า ป้าละมูลใช่ไหมบ้านทำของไทย
เขาเอาของใส่ ของ
เดี๋ยวไป
คนไทย
อาจารย์ของอาจารย์
อ่าอ่า โอ้โหนี่
อันนี้ยังใช้ได้ไหมเนี่ยยังใช้ได้ไหมเสียง
ไม่
ทดสอบเสียง
อันนี้
ลำโพง
เพลงยุค
ใช้หมด
สุรพลสมบัติ
นี
นี่
่
นี่นี่อย่างแบบนั้นเลยนะครับนี่ชุดเนี้ยอย่างแบบ
อ่ะ
ท่านมันมีคู่เลย
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้โห
ใช้หมด
ใช่ไหมคู่กันนะ
ส่วนใหญ่เวลาทำอะไรอ่ะ
คนเล่นเครื่องเสียงก็จะ
จะจะจัดคู่ให้มันจัด
แล้วก็มันต้องใช้
ใช้หมดใช้หมด
ก็เหมือนกับ จะให้เป็น
ใช้หมุนเนี่ยมันจะใช้หมุนอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้หมดแล้วเป็นครึ่ง
ที่เราต้องเราได้มาพร้อมกันอย่างนี้
อ่า
ไม่ยอม
มันต้องใช้หมุน
อันนี้ก็หมด
ลำโพง
อ่าแต่ว่าเครื่องขยายไอ้ไอ้เนี่ย
อันนี้มัน อันนี้ซื้อ สักสี่
แผ่นก็ต้องเป็นของเขาด้วย
สี่ห้าสิบปีอะล่ะ
ต้องเป็น
เหรอ
อันนี้ยังเล่นได้ไหมครับ
อันนี้ซื้อซื้ออันนี้ซื้อ เขามาขายงานอะไรก็ไม่ทราบ
มุก
เนี่ยมุก
เป็นมุกมุกมุกอืมมุก
อ่า เขามาขายในงานแล้วก็เลยซื้อ
อ่า อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่
อ่าอันนี้ไม่ได้
อันนี้
อ่า
คนใหม่ครับผม
โอ้อันนี้สิเนี่ยวิทยุ
โอ้โห
วิทยุน้อย
จ๋า วิทยุ
นี่นี่
อันนี้มาจาก
นี่เปิดนะนี่มีมีเปิดดังแก๊กแก๊กอยู่เนี่ย
ตูตูนิเซีย อันนี้นะไปตูนิเซีย
อ่าเปิดดังแก๊กแก๊กได้เลยเนี่ยอ่า
แล้วนี่เอามาอย่างดีเลยไม่กลัวแตก
ขนมา ที่จริงนะมีอายะกุรอานนะของตูนิเซียอ่ะ
ไม่จริง
แล้วอยู่ไหน
อันนี้มันใช้ถ่านด้วยไง
ก็บอกให้ลูกใส่อะไรเขาก็ไม่ทำไม่ใช่
เคยทาน
สมัยเรียกกำปั่น
เตรียมไว้ตั้งนานแล้ว
เขาเป็นกล่องเป็น
อ่าไม่ซักคนเดียวก็ได้
แล้วเอาตู้ไหนต่อครับ
นี่ในตู้นี้ตู้นี้
ค่ะก็หมดละ
อันนี้เป็นน้ำไอ้เขาเรียกอะไร
ถ้า
โอ้นี่มีเยอะเนี่ยอันนี้ด้วยอันนี้ใช้ไขลานเนี่ย
เหมือนกันแหละ
ใจแผ่นเสียง
เออ
หมุนแล้วก็มันก็ไปเกิดเสียง
สนใจแผ่นเสียง
อ่า
มันไม่มีไฟฟ้าสมัยก่อนใช้ให้หมุน
อ๋อลูก ค่ะ
หนูก็ไม่อยู่กับท่าน
อันนี้เวลาแต่งตัวเวลาแต่งตัวยืนยืนแต่งตัวแต่อันนู้นเนี่ยนั่ง
นั่งนั่ง
อ่านั่ง
มีมีที่นั่ง
นั่งแล้วก็สำหรับเด็กด้วยเด็กกับพื้น
ไม่นั่งกับพื้น อันนั้นนั่งกับพื้นอัน
อ๋อนั่งกับพื้น
นั่งกับพื้นนั่งกับพื้น
เดินข้างหน้าแล้วหันมาทางผม
อ่า
โอเคครับ
แล้วมันก็จะทะลุมิติ
จะรู้วิธี
ทะลุมิติ
ไดเมนชั่นที
ยังยังลื่นอยู่
อืม
คนเดียวเลยครับผม
โอเคครับ
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็หน้ามะกระจก อันนี้หน้าหน้ามะกระจกเหมือนกัน
อันอันอันเนี้ยที่ที่ปาดที่ปาดใต้ตา
หน้ามะหน้ามะกระจกเหมือนกัน อันนี้ปาดใต้ตา
จะเล่ามาต่อ
อ่า
เรื่องอะไรนะคะ
จะเลาะมาต่อ
อ๋อสมัยก่อน
ที่ปาดตา
จะเลาะมาต่อในเวลานั่นก็จะมีอ่า
ไม่ใช่ค่ะทาเปิดตาล่าง
อ่าแล้วก็หลับมาแล้วก็
แล้วก็ให้แหลม
รูด
รูด
พอรูดไปแล้วรูดมามันก็จะจะติดขอบตา
แล้วยาตัวยาก็รักษาตาด้วย
ใช่ตัวยาเขาเรียกเจลมาตอมันจะมีเนี่ย กำลังจะเมื่อกี้ไม่มีเวลาจะพูด
อ๋อครับครับ
ว่าคนที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยนะมีคนเดียวที่สัมผัสกับสังคม นอกนั้นเนี่ยเขาไม่คุยกับชาวบ้าน
อ่า
สังเกตไหม
สังเกต
อ่าสังเกตว่าเพราะว่าเขากลัวว่าการจะมีปัญหากับคู่กรณีอะไรต่ออะไร
จะมีปัญหาแล้ว มีคดีมาเออแล้วก็จะ
นะแต่คนเนี้ย
จะนั่น
คือไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องนั่นจริงๆแล้วมีคนคนเดียวผมสังเกตมาผู้พิพากษาเนี่ยจะไม่สุงสิงจะไม่ไปงานอะไรทั้งหลาย
มุสลิมคนเดียว
เป็นมุสลิมคนเดียวแล้วก็
อาจารย์อุมมตาวะกะตอ
อันนี้โดยส่วนตัวต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้กำลังใจ
อันนี้
ที่ให้กำลังใจ
بكلمة منها
อันนี้ที่จริงเรื่องจริง
كل دنيا فرحاتي، انت عمري وبقياتي.
นะ
بكلمة منها يا روحي يا أحلامي، حياتي معك في جنتي.